สวัสดีทุกคนเมนื่อนี้มาสอนเนาะมาสอนอยู่ภายบนหากินอยู่ประเทศลาวเดอ้อดีเดอ้อกวสิได้เละโคตรยากเลยสอนจนมวยสอนจนเหมยเดนเป็นสิได มาเปิดต่อไปว่าจะได้หรือเปล่านะพี่น้องยังป้าบอกอือจะมีตื่นก็ต้องย่างยิบเต้ยว้ายได้แล้วได้แล้วปลาปลาบอกเอว่าปลายังนั่นนี่ฮะมาป มาดีละตัวสตัวสตัวไปสองตัวเบ่ออนนีะเดอได้อีกแล้วอันนี้ก็ทองเอ็ดตะกีไดยจุดยังสาตัวพี่น้องีบเชียเเกมแล้วไปซินับตานกลาแด ใช่ว่าอัดปืนแยงใพ่ไหมน้องเออใบกียจอนั่งใบนานขึ้นไงอีขอนขึ้นเรือยาลองไหมขึ้เสียเรือเราเสียใบต่อเสียปลต่อขอเ ใช่เสียกี้เสียประาปากกระเดื่ววายได้สองโตพี่น้องได้สองโตพี่นองได้อีกแล้วเขาอดไป้าตองแมนบอนนี่ได้ละห้าโตมาเอาอกใบมานัน อันนี้ก็เป็นบ่ก,กินเอาแต่ล้ำม,มันแนระจับโตนี่ในระดสี่ห้าโตเดี๋ยวเขาลงไปตอนน่ออีกเนะาะบอกว่าตอนนี้ขึ้นแล้วเนาะได้หอยน้อยหนึ่ง ปลาก็ไดน้อยหนึ่งเห็นอยู่ปะเออกระไดเนยแต่หอยเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปต่อยเลยพี่น้องอ่ะปลาเดี๋ยวจะลงไปต่อ,อทุกคนจะบอกว่ามันลำบากอี๋หาของกินนี่ เพิ่งเข้าลงหาโบเฮนซีได้ได้กับบสมกับพีลงน้ำพี่น้องมาโบเฮนซีได้ยังจะขอจบคลิปเพียงเท่าทนี้เน้องพี่น้อง